สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก GAP The
นักแสดงจาก GAP The
GAP The Series
Series ทฤษฎี
Series ทฤษฎี
ทฤษฎี
สีชมพู
สีชมพูครับ
สีชมพูค่ะ
ค่ะมันตลกอ่ะ
มันตลกคือชีวิตจริงเฮงจะทำอย่างนี้กับฟรีนไหมไม่
มา
แต่เฮงมันเกิด ฉะนั้นการจูนตัวละครก่อนเข้าซีนเนี่ยสำคัญมาก
คือเวลาเห็นในมุมเล่น ๆ ที่ไม่ได้เข้าซีนก็คือตลกคุยอะไรกันเยอะแยะไม่รู้ หนูก็เออเออโอเค spoil ไม่ได้แต่ก็ขอพูดนิดนึง
อยากเล่ามากนึกออก
<laughs> ที่ตอนไปกินกินอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่
เห็นสองคนนี้คือแบบคุณสามจะไหลสั่นแล้ว
ตลกใช
มันตลก่มากอ่ะถ้า
มันแบบ cut ไหนที่ไม่รับหน้าเราแต่รับหน้าฟรีน มันจะเป็นความสนุกของเราโดยทันทีว่าแบบ
เออ
ฟรีนเพื่อน
สู้ๆนะอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเขาดูแลกันดีเอางี้ดีกว่าครับ ถ้าจะให้พูดอ่ะเพราะว่าเขาจะคอยถามกันตลอด
อืม
คอยสังเกตกันตลอด จะรู้ว่าคนนึงชอบกินอันนี้
อืม
คนนี้ชอบกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เช้าเช้ามาเขาก็จะงุงยิงกันละสองคนตอบบทนู่นนี่นั่นเบคหนูไม่ล้างตาอีกแล้วเหรอเขาก็จะ
ว้ามีเอง
เออล้างแล้วแต่ว่าหนูง่วงอ๋อเดี๋ยวพี่ช่วยล้างนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่
อืม
เขาก็จะ
า
อืม
งุ้งยิงกันทุกวัน
ใช่บางทีเราเสร็จก่อนแล้วเราต้องเดินมาดูสงสารมากวันวันกินแต่ไข่เจียวไข่ดาวอย่างเงี้ยแล้วแบบน้องต้องใช้
อืม อืม
energy ทั้งวันอะแล้วมีแต่อะไร
ใช่
อืม
เผ็ดๆอะหนูก็เลยแบบ
มี
น้อง
โอ้
อะไรอย่างอื่นไหม
อืม
ใช่มีอะไรอย่างอื่นไหมคะแบบน้องกินไข่เจียวอีกแล้วน้องกินไข่ดาวอีกแล้วอันนี้ก็ไม่เป็นไร it's okay หนูกินได้กินได้แบบ
กิน ไข่
It's okay หนูกินแต่ละอย่างคือแบบถ้าฉันเป็นร่างกายเธอฉันบอกโอ้
มัน ใช่ไข่เจียวค่ะ
not okay อ่ะ
มันใช่มันไม่ไหวอะแบบมัน
เออมันไม่มีสารอาหารนะเบค
ไม่มีสารอาหารอะไรเลยแบบผักก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะว่ามันเผ็ดหมดเลย
อืม มันเผ็ดใช่ใช่ใช่
กินเลย
ถ้าสมมติว่าอย่างที่เรากินอะมันไม่เผ็ดใช่ปะแต่น้องกินโอ้
อืม จะบอกว่าเผ็ด
โอ้จะเผ็ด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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ต้องเท่ากับศูนย์เท่านั้น
กินเผ็ดไม่ได้เลยค่ะ
ใช่
หมดเลยแหละ
เรามองคนนี้เรามองคนนี้
ใช่ผมว่า
เขาอายุเยอะแล้วอ่ะ มันแบบ <laughs> มี
ฮะ
อ้าว
แปลกๆละ
แปลกๆแล้วเริ่มแปลกแล้วเอ๊ะ
แปลกๆละ
ยิบยิบห้ายิบ
ยังไงนะ
เออใช่ใช่แล้วเบคก็พูดจริง
อ่าใช่ใช่ใช่
หนู 19ไง มันก็ยังมีวัยที่แบบเล่นๆยิงยิงยิง
ใช่
อ่า
คนคอยเตือนน้องก็แหละว่าแม็กอยู่นิ่งลูกอยู่นิ่ง
แต่เราจะมีความแบบ
เขา energy เขาแบบจะเยอะไง แล้วก็แบบจะดุกดิกดุกดิกอะไรเงี้ย แบบเบค
มันเด็กดื้อ
ใช่แบบเบคอยู่นิ่งอยู่นิ่งพี่เขาดูมาร์กอยู่เบคอยู่นิ่ง <laughs> มันจะเป็นประมาณนี้
ใช่
ทำไมเราต้องดูทฤษฎีสีชมพู
เดือด
ผมบอกงี้แล้วกันว่า สิ่งที่ทำให้คุณต้องดูทฤษฎีสีชมพูเนี่ย เพราะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันครบรสครับ
เดือด
เดือดไง
องศาที่เท่าไหร่
หนูอยู่ในน้ำแต่หนูรู้สึกร้อนอะ มันร้อนแรงอะมันแบบ
เขาอยู่ในน้ำกันสองคน ผมยืนอยู่ข้างบนสระผมยังร้อนอ่ะ
ร้อนปะ ใช่
น่ารักละกัน มีมุมน่ารักเยอะ
อ่ามุมน่ารักเยอะก็มีบ้างก็มีบ้าง ฟินทำอะไรดีฟินพาเบคไปกินซูชิได้ไหม
ได
ไลฟ์กิน
ใช่แล้ว
้
ซูชิ
เดี๋ยวไลฟ์กินซูชิ
เอองั้นแฟนๆต้องรอแล้วนะ
ใช่รอเลยถ้าสมมติว่าแบบร้านปุ๊บหนูขับรถเลยบึ้นๆเลยบอกเบคลงมาเลยไปกินซูชิเลย
อ้อนเลยอ้อนเลย
แล้วก็เดี๋ยว
ตี 2อ่ะ
เอาร้านปิดอะดิ
อ่ะงั้นน้องเบคออนเราจะได้กินซูชิฟรีแล้วลูก
เอออยากกินซูชินะคะนะคะมามีมามีฮันนี่ช่วยหนูด้วยนะหนูอยากกินซูชิ
อ๋อ อยากกินซูชิไหม
ถ้าวาซาบิเหลือ หรืออะไรโชยุก็ห่อกลับมาให้หน่อย
ห่ออีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวสั่งไก่ให้
เออกินไก่ทอดไหม
อ่า มันลำบากไงไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็
อ๋อโอเคโอเคโอเคเป็นอย่างนี้ถ้าร้านแตกใช่ไหมฟินก็จะเดี๋ยวพาน้องไปเลี้ยงซูชิแล้วเดี๋ยวขับรถไปรับที่คอนโด
เออ
อ่า
เออ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเลี้ยงไก่ทอดเพื่อน
ฮะ
เออ
เออ
โอเค
ได้
คุ้มคุ้ม
เออ
โอเคค่ะ
คุ้ม ขอบคุณ
ชิ้น
เออเอ๊ะ
ครับ
เดียว
ค่ะ
มันดีไหมเนี่ยมันดีกับหนูไหมแล้ว
ไก่ชิ้นเดียว
ค่ะ
หนูได้อะไรอ่ะ
หนูได้ไปเดทไง
อ๋อหนูได้ไปกินซูชิแล้ว